สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พา วัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ มาเรียนเต้นค่ะ ซึ่งก็ที่สถาบันของลาดองนะคะ ตอนนี้เขากำลังเรียนกันอยู่เลยนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าอยากให้ติดตามกันนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยก็แอนเองมีความตั้งใจค่ะ หลังจากที่น้องๆที่มีความฝันแล้วก็อาจจะไปเจอสิ่งที่อาจจะยังไม่ใช่ ก็คือหมายถึงว่าไปเจอ เขาเรียกว่าอะไรอะ จริงๆก็ไม่อยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือหมายถึงว่าอาจจะไปเจอทีมงานหรือคนที่ไม่จริงใจอะนะคะ ที่อาจจะยังเป็นมือใหม่ที่ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ แต่ว่าน้องๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดตามชมได้นะคะ ว่าวัยรุ่นคนนั้นที่แอนพาน้องเข้ามาสานฝันในสถาบันการสอนที่มีชื่อของ ลาดองหรือที่ใครๆก็รู้จักว่าเป็นสถาบันของคุณกบคุณเวเนซ่านะคะ ตอนนี้ก็น้องกำลังเรียนอยู่ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบายค่ะ อ๋อ อะไรนะคะ อ๋อ ถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ แน่นอนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ ถามว่า ใครเรียน ก็อยากจะบอกอยู่นะคะ แต่ขอให้การพัฒนาในการเรียนของเขามากขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักแน่นอน สัญญา สัญญา <laughs> สัญญาแน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ